สิ่งที่ทำให้คนคนนี้เขาสนใจในตัวคุณนะคะ หรือว่ามองมาที่คุณเล็งมาที่คุณเนี่ย ทั้งๆที่เขามีคนคุยมากมายเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณน่าสนใจแล้วก็โดดเด่นออกมาจากฝูงคนที่เขากำลังคุยอยู่ นั่นก็คือความ perfect หน้าไพ่บอกว่าคุณ perfect เธอนะคะ เหมือนคุณอะมีคุณสมบัติครบถ้วนของการเป็นแม่ของลูกเลยอะทั้งรูปร่างหน้าตา การแต่งตัว ทัศนคติ หรือว่าการมองอนาคต การวางแผน ความคิดความอ่าน หรือว่าวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะ อืม แล้วก็องค์ประกอบด้านอื่นๆ คุณเหมือนเป็นแบบตัวแม่ตัวมัมอะไรเงี้ย เป็นเจ้าหญิง เป็นคนที่ใช้คำว่าเจ้าหญิงก็ไม่ได้เหมือนเหมือนคุณเป็นราชินีแล้วอะนะคะ คุณคือคนที่คู่ควรกับคำว่าภรรยาที่สุดแล้ว เท่าที่เขาเคยคุยหรือว่าทำความรู้จักกับผู้คนมานะคะ และในขณะเดียวกันเขาซึ่งมีความเชื่อนะคะ ในเรื่องของโชคชะตาด้วยเนี่ย เขาก็มองว่าคุณน่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาเจอกับเขา นอกจากนี้คุณเป็นคนที่ นอกจากมีความสวยเป็นอาวุธแล้วเนี่ย เออ มีความสวยงาม มีความเพียบพร้อมเป็นอาวุธแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่เข้าถึงยากมาก แต่การเข้าถึงยากนั้นเนี่ย ด้วยความที่มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันท้าทาย แล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ย คุณดันไม่ใช่คนที่มาคูอ่ะ คุณดันเป็นคนที่มีเมตตาจิตมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อรักแล้วก็ดูแลอย่างไร้เงื่อนไขเลยนะคะ เขาก็เลยชอบแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเหมือนแม่เขาเหมือนแบบคนที่สามารถดูแลเขาได้นะคะ แล้วก็เอ่อเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ เออ แล้วก็น่าจะเก่งแบบ เก่งในแบบที่แม่เขาเก่ง น่าจะดูแลลูกๆได้ ดูแลครอบครัวได้ ดูแลที่บ้านได้แบบคุณสมบัติพร้อมจังเลยอะไรเงี้ยเขามองว่าการที่คุณได้มายากอ่ะ มันคู่ควรกับการที่เขาจะแบบลุยฟันฝ่าขวากหนามเพื่อที่จะได้คุณมานะคะ มีการ plan นะคะที่อยากจะแบบสานสัมพันธ์ถึงขั้นว่าเอ่อแต่งงานกับผมไหมครับ เป็นเป็นภรรยาของผมไหมครับอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเมียของผมไหมครับอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่คนนี้เนี่ยบอกเลยนะ จริงๆเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ ให้ได้คุยกับหลายๆคนด้วยล่ะนะคะ แต่ว่าคุณอะ number one เลย เหมือนแบบ คือต่อให้ใครตอบเขาอะแต่เขาก็คือแบบรอที่จะได้ยินเอ่อ message ข้อความจากคุณอะแล้วถ้าคุณตอบนะ เขาจะรีบตอบคุณก่อนเลยต่อให้มีคนอื่นอะอีกกี่คิวไม่รู้อะพยายามอยากจะคุยกับเขาก็ตามอะแต่ว่าเขาจะตอบคุณก่อนนะคะ คนนี้เขาเล็งคุณเลยแหละว่าคุณน่ะคือ number one คือแม่ของลูกเลยนะคะ นี่คือเสน่ห์ของคุณเลยล่ะนะคะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสนใจคุณก็คือความแบบความมีเมตตา ความเหมือนแม่ของลูก คุณสมบัติที่เพียบพร้อมต่อการที่จะเป็นภรรยาที่ดี หรือว่าแม่ของลูกที่ดีนะคะเออ <laughs> แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นโชคชะตาของเขาด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะเธอ